กัดอยู่ฝั่งโน้นนู่น สวยขนาดนี้มันทำให้กัดได้ยังไงเนี่ย ดันน้ำใส่ดันน้ำใส่ ดันน้ำใส่ครับผม โอ้โห ตีออกไปห่างบานเลย ปั๊บ อ๋อ หายเลย ดันน้ำใส่จะไม่กัดนะ ปลา หายเลยครับ โอ้โห ที่ตอนนี้ที่มันดันมาใส่ผมก็ขยับเหยื่อนะผมก็ชะลอเหยื่อแล้วก็ขยับขยับขยับมันยังไม่กัดเลย แสดงมันเคี้ยวนะครับปลาเนี่ย มีนาตก เยอะครับที่เนี่ย ต้องเปลี่ยน action เหยื่อนะดูแล้ว ขยับมัน ขยับใหญ่นะปลานะ ไม่เล็กๆนะครับเนี่ยดูแล้วเนี่ย ว่ามันขยับตัวแล้วอันนี้หวั่นเลยอะ แต่แปลกใจมันทำไมมันไม่กัด นี่ผมจะลากเร็วแล้วมันหยุดตรงที่มันอยู่ดิ ไม่รู้มันไปยังนะ อะไรเนี่ย มันเดี๋ยวเหยื่อมาด้วยครับเหยื่ออยู่บนรถ ทำน้ำมาไม่กัดเฉยเลย ปลามันระแวงนะ หายไปแล้วบ้างครับ ได้เลย ปลาดันน้ำมาแล้ว เดี๋ยวก็ปล่อยมันก่อนครับผม หันมาตีข้างหลังก่อน เหมือนเผื่อแป๊บนึงก่อน ที่ตีอยู่เมื่อกี้เนี่ย กัดอยู่ฝั่งโน้นนู่น กัดอยู่ฝั่งโน้นนู่น เมื่อกี้ผมตีออกไปนะครับ ตีไปตอนที่จะหันกลับมาตีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มันดันน้ำอ่ะ แล้วสีมันกัดลูกปลาอีกครับผม มาแล้วแต้มแรกโอ้ย เหนื่อย <laughs> ได้ตัวแล้วครับผม ไถก็ใช้ได้ครับ โอ้โห เหนื่อยเลย โอ้โหเข้าสองตะขอครับผม เม่นยางแคะสีเหลืองนะครับ ไซส์ก็สวยๆเลยครับเนี่ย ไซส์กำลังดีเลย มันตรงนั้นมันเป็นอ่าวเข้าไปนิดๆนะครับเป็นท่อไปอะไรเงี้ย ไอตัวนี้มันดันน้ำอยู่ใช่ไหมได้แล้วไม่กัดแล้วผมก็สับมาตีฝั่งขวาครับผม แล้วกะจะย้อนกลับไปตีฝั่งซ้ายใหม่ แล้วก็มันมาขึ้นเอ้ยผมก็เลยหันไปตีทางนู้นนะครับสองสามไม้มั้ง ก็ไม่กัดนะครับ มันก็เลยหันมาตีฝั่งนี้อีกทีสองทีก็ไอ้ฝั่งที่ดันน้ำอ่ะมันก็ไม่กัด ไอ้นู่นมันเหมือน กุ๊บอยู่ใต้เนี่ยครับใต้สวะนะ <laughs> ตีใส่ไปเข้าไปอีกทีไม้เดียวเองโดนเลย มาแล้ว โอเค70 กว่าโลครับได้ปลาแล้ว <laughs> ระยะทาง70 กว่าโลเพิ่งได้ปลา ไปครับลุยต่อกัดเป็นยางแคะนะครับผม หมายมันน่าโดน จริงๆเลยครับผม ไปลุย
ครับผมก็สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับ ตั้งแต่9 โมงถึง4 โมงครึ่งครับผม ระยะทางก็ประมาณ รวมๆ100 กิโล <laughs> ไม่ได้ปลาเลยครับได้มาแต้มเดียวเนี่ย เงียบกริบเลย หมายที่สวยก็เยอะนะครับผม ปลานะขึ้นน้ำเยอะเลยครับแต่มันไม่กัดนะครับผม ดันน้ำใส่ นูนนะครับขยับตัวใต้ผักอ่ะ ไม่ยอมกัดเหยื่อนะครับผมก็เปลี่ยน action แล้วเปลี่ยน โอ้เรียกว่าทำแทบจะทุกอย่างนะครับผม ก็ยอมครับสรุปได้แต้มเดียวกลับแล้วครับอีกไกลเลยเนี่ย <laughs> โอเคเราเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม วันนี้ก็ยอมแล้ว ก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปครับคลิปนี้ลาไปก่อน1แต้มเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ